สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ สิ่งที่จะมาชวนคุยนะคะ แบ่งปันความรู้แชร์ประสบการณ์ คือเรื่องขององค์ประกอบนะคะ พื้นฐานของการตัดสินใจการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวนะคะ เราได้รู้แล้วล่ะว่ามันมีองค์ประกอบ2ตัวแรกนะคะ คือองค์ประกอบทางด้าน ทรัพยากรทางการท่องเที่ยว องค์ประกอบทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน ทีนี้เรามาต่อกันที่องค์ประกอบที่3นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับองค์ประกอบทางด้านการขนส่ง transportation ค่ะ ได้แก่ยานพาหนะนะคะ ภาพที่เห็นฝั่งซ้ายคือเราเห็นลักษณะของ London Taxi นะคะ Cab London Taxi ที่ถูกนำมาใช้บริการในประเทศไทยดูจากทะเบียนนะคะ อันนี้ทะเบียนประเทศไทย เราจะเห็นว่า London Taxi เป็นที่นิยมมากเลย เป็นจุดที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่อยากจะไปลอนดอนแล้วก็ได้ไปนั่งรถแท็กซี่แบบนี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ทีนี้เมื่อมีความสนใจขนาดนี้มากๆ ประเทศไทยก็นำเข้ารถแบบนี้มาทำเป็นรถแท็กซี่ในประเทศไทยนะคะ แล้วก็สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้อย่างดี ภาพขวาค่ะ ภาพขวาสิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดๆ คือรถโดยสารประจำทางนะคะ รถโดยสารประจำทาง2ชั้นเห็นไหมคะ2ชั้น แล้วมีสัญลักษณ์อะไรเอ่ย สัญลักษณ์ Wi-Fi ค่ะ นั่นก็หมายความว่าถ้าหากเราขึ้นรถเมล์ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะ มีชั้น2ให้นั่งสะดวกสบายเห็นวิวทิวทัศน์กว้างไกล เรายังจะสามารถเชื่อมต่อกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ด้วย เก๋กูดไหมคะ เก๋กูดมากๆนะคะ สะดวกสบาย นี่คือสิ่งที่นักท่องเที่ยวแสวงหา สิ่งที่นักท่องเที่ยวต้องการ ถ้าเราไปต่างประเทศเราต้องการสิ่งนี้นะคะ ดังนั้นการขนส่งยานพาหนะต่างๆ ควรจะมีความสะดวกสบาย มีความเข้าใจในความต้องการของนักท่องเที่ยว และที่สำคัญคือมีความปลอดภัยนะคะ ที่จะทำให้นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเดินทางเชื่อมต่อระหว่างเมือง ระหว่างร้านค้าได้อย่างสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นรถเป็นเรือเป็นเครื่องบินรถไฟรถประจำทางรถบัสรถแท็กซี่ รถยนต์รถไฟฟ้ารถเช่ายานพาหนะต่างๆนะคะ ควรจะเชื่อมโยงกัน มีความปลอดภัยได้มาตรฐานมีความสะดวกสบาย ถามประเทศไทยสิคะ เราเป็นประเทศที่นักท่องเที่ยวมาเยือนเยอะมาก และเศรษฐกิจของประเทศชาติเราเราพึ่งพิงตลาดการท่องเที่ยวอย่างมาก แต่ถามว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทย เรามีความสามารถหรือยังคะ เรามีความสามารถในการจัดการไหม เราสามารถทำให้นักท่องเที่ยวมีความรู้สึกว่าเมื่อคุณมาประเทศไทย แล้วคุณได้รับความสะดวกสบายในสิ่งนี้แล้วหรือยังนะคะ นี่คือโจทย์ที่เราจะต้องกลับไปถามนักท่องเที่ยวว่า นักท่องเที่ยวต้องการสิ่งนี้ เราในฐานะผู้ให้บริการเราตอบสนองเขาได้ไหมคะ นะคะ อันนี้สำคัญมากเลยนะ ประเด็นที่ 4 ค่ะ เป็นเรื่องของการต้อนรับขับสู้นะคะ เป็นเรื่องของการต้อนรับขับสู้นักท่องเที่ยว เราในฐานะเจ้าบ้านหรือเจ้าของท้องถิ่นเนี่ย เรา มีทรัพยากร เรา มีการขนส่งที่ดี นะคะ เรามีการบริการที่ดีแล้วด้วยไหมคะ นั่นคือหมายความว่าการเป็นเจ้าบ้านนะคะ บุคคลที่เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของเรือนในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว เรารวมถึงคนหลายอาชีพมากเลย ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าประชาชน นักเรียนผู้ประกอบการอาชีพใดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอตำรวจนักวิชาการ นะคะ เราต่างต้องทำหน้าที่ที่มีทัศนคติที่ดีในการรับแขก ต้องแสดงออกถึงความสุภาพความเป็นมิตรความจริงใจความซื่อสัตย์พร้อมที่จะช่วยเหลือทำให้สิ่งที่นักท่องเที่ยวมีความต้องการเนี่ย เขาได้รับการบริการที่ดี แล้วเขาเกิดความประทับใจ อยากจะมาท่องเที่ยวประเทศของเราต่อ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องที่เราจะต้องปลูกฝังให้เกิดขึ้นนะคะ กับทุกคนในประเทศชาติของเรา ประเด็นที่ 5 ค่ะ คือเป็นเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน นักท่องเที่ยวเวลาที่เขาเดินทางเนี่ย สิ่งที่เขากังวลมากนะคะ เราลองถามตัวเองสิคะ ถ้าหากเราต้องไปยังต่างประเทศที่เราไม่คุ้นชินระเบียบกฎหมาย เราพูดภาษาเขาไม่ได้นะคะ เรามีความกังวลไหมคะ แน่นอนที่สุดเราต้องมีความกังวล ทีนี้เรากังวลในเรื่องอะไรบ้าง เรากังวลในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ หน้าที่ของเจ้าบ้านที่ดีนะคะ หากเราจะบริหารจัดการการท่องเที่ยวสิ่งที่เราจะต้องมองคือ เรามีความสามารถในการที่จะพิทักษ์รักษาเขาไหมคะ นะคะ ในการที่จะทำให้เขามีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินที่เขาเดินทางมาประเทศของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบัน นักท่องเที่ยวไม่ได้กลัวแค่ของหายนะคะ ไม่ได้กลัวแค่ขโมยขโจร แต่สิ่งที่นักท่องเที่ยวยังกังวลคือกังวลเรื่องความปลอดภัยจากไวรัสโควิด-19 นะคะ ดังนั้นสิ่งที่จะเป็นองค์ประกอบที่ตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยว องค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญก็คือ องค์ประกอบในเรื่องของความมั่นใจ ในระเบียบในมาตรฐานในความสามารถในการจัดการเกี่ยวกับการจัดการโรคระบาดนะคะ ประเด็นที่ 6 ค่ะ ประเด็นที่ 6 นะคะ ซึ่งเป็นประเด็นสุดท้ายสำหรับองค์ประกอบพื้นฐานที่นักท่องเที่ยวมีความต้องการ เราจะต้องมองให้เห็นว่านักท่องเที่ยวต้องการผู้ให้บริการนำเที่ยวที่มีความรู้ความสามารถ มีความเข้าอกเข้าใจ ทัวร์ไกด์นะคะ local guide จะต้องมีใบอนุญาตประกอบธุรกิจการนำเที่ยวนะคะ จะต้องมีความสามารถที่จะเผยแพร่ความรู้ที่ถูกต้องด้วยนะคะ อย่าลืมว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวยังสถานที่ที่เป็นประวัติศาสตร์ นักท่องเที่ยวก็ต้องการรู้นะคะ ดังนั้นผู้ที่จะทำหน้าที่เป็นผู้นำการท่องเที่ยวนะคะ เป็นผู้นำเที่ยว จะต้องมีหัวใจการบริการ และก็ต้องมีความรู้ความสามารถที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเชื่อมั่นได้ว่า เขาได้ตัดสินใจใช้บริการจากบริษัทนำเที่ยวที่ถูกต้องนะคะ เพื่อทำให้เขาลดขั้นตอน ลดภาระค่าใช้จ่าย นะคะ ในการจัดการที่จะเดินทางมาต่างประเทศนะคะทำให้มีความสะดวกสบายนะคะ นี่จึงเป็นปัจจัยพื้นฐานนะคะที่นักท่องเที่ยวมีความต้องการ นะคะ แล้วเราพบกันในคลิปต่อไปค่ะ